ครับสวัสดีครับผมนายกิติศักดิ์เข้าคองกรรมการสมาคมท่องเที่ยวจังหวัดปราจีนบุรีครับขอบพระคุณชาวบ้าน วัดบ้านด่านสถาวดม ตำบลเกาะลอยอำเภอคามจังหวัดปราจีนบุรีวันนี้ก็ขอบพระคุณทุกท่านนะครับ ที่ได้มาร่วมกันกดสร้างพระรุ่นพระภักดีเดชะท้าวอุเทนที่วัดบ้านด่านนะครับแล้วก็มีอีกหลายหมู่บ้านนะครับแล้วก็หลายอำเภอนะครับอย่างพี่อมรานี่ครับ ท่านก็อยู่ อำเภอศรีมหาโพธิ์นะครับท่านเป็นกรรมการ สภาวัฒนธรรม อำเภอศรีมหาโพธิ์นะครับท่านก็ได้มาร่วมงานแล้วก็ได้มา เอาทำอาหารมาเลี้ยงชาวบ้านชาวเมืองทุกครั้งนะครับก็ขอบพระคุณท่านนะครับวันนี้ก็มีชาวบ้านก็มาร่วมกันกดปั๊มพระเต็มโต๊ะเลยครับเต็มโต๊ะเลยครับทุกโต๊ะนะครับวันนี้ก็จะเร่งกันครับเร่งกันครับเร่งกันว่าจะให้ครบนะครับต้องการให้ครบนะครับวันนี้ ต้องการให้ครบนะครับนี่ครับพี่สวยๆนี่ก็มานะครับมาทุกวันนะครับมากันทุกคนเลยครับเนี่ยชาวบ้านมาเร่งกันครับนะครับเร่งกันนะครับ วันนี้เต็มเลยครับวันนี้ครับ วันนี้เร่งกันเลยครับวันนี้เร่งกันมากครับเพราะว่าเหลืออีกแค่ไม่กี่วันเองครับต้องการให้ยอดให้ครบครับก็ทำได้ตามที่ชาวบ้านนะครับ <laughs> เพราะว่ามันไม่ใช่เครื่องจักรครับก็จะเร่งกันแบบ ตามกำลังนะครับ ครับสวัสดีครับ สมาคมท่องเที่ยวจังหวัดปราจีนบุรีวันนี้ก็เป็นวันที่ 28แล้วนะครับวันนี้ก็ พี่ๆเขาก็ได้มาแต่เช้านะครับมาร่วมใส่ถุงซิปนะครับ ก็ขอบพระคุณท่านมากครับสมาคมท่องเที่ยวก็ขอบพระคุณทุกท่านนะครับ วันนี้มาศรัทธาจะเล่นกันให้ได้นะครับ ครับมานะครับก็มากันทุกคนเลยครับ ครับ มากันทุกคนเลยครับ ช่วยกันมากครับมีศรัทธามากครับศรัทธา มีศรัทธาทุกคนครับ มีศรัทธาทุกคน ก็ เดี๋ยวขอภาพเข้าพิพิธภัณฑ์นะครับภาพนี้จะในพิพิธภัณฑ์แล้วก็ภาพนี้ก็จะปล่อยไปในสมาคมท่องเที่ยวจังหวัดปราจีนบุรีนะครับเพื่อเผยแพร่นะครับขออนุญาตภาพเลยนะครับ ที่ได้มาร่วมกันสร้างนะครับครับสวัสดีครับ
ครับนี่น้องๆเขาก็ มาช่วยครับเด็กน่ารักน่ารักจิตอาสาน่ารักครับเอาข้าวเอาอาหารเอามาช่วยยกน้ำยกมาจัดพระครับน่ารักน่ารักนะครับ
ครับส่วนนี้ก็เวลาทุ่ม 45แล้วครับตอนนี้ก็มีชาวบ้านชาวเมืองประจันตคามนะครับบ้านวัดบ้านด่านแล้วก็ มีแม่ครูมาด้วยนะครับวันนี้ก็ มาร่วมกันสร้างพระนะครับสร้างด้วยศรัทธามาด้วยใจนะครับเวลานี้คือเป็นว่าเวลาหลับเวลานอนนะครับแต่ก็ทุกท่านก็พร้อมที่จะเสียสละนะครับออกมาร่วมกัน กดปั๊มพระนะครับเพื่อให้แนวหน้านะครับปลอดภัยนะครับพระนี้ก็เป็นพระที่ พูดว่าไงว่าเป็นพระที่ศักดิ์สิทธิ์มากครับก็คือทุกท่านก็มีศรัทธาที่จะร่วมกันสร้างนะครับดูครับ นะครับ นี่เวลาจะ2 ทุ่มนะครับนี่คือเวลาหลับเวลานอนนะครับดูครับพี่ดูครับไปเปลี่ยนชุดอีกแล้วครับเห็นไหมครับพี่สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ ก็คือนี่แหละครับศรัทธานะครับมีแรงศรัทธานะครับนี่คือแรงศรัทธา นะครับศรัทธานะครับ นะครับโอ้ยเอาใหญ่เลยครับนี่ครับเวลานอนนะครับ ครับ โอ้ยังมีอยู่นี่ครับสวัสดีครับ ยังมีอยู่ครับดูครับทุกคนมาช่วยกันครับมืดนะครับนี่ครับครับ ครับสวัสดีครับ
มาร่วม กดแป้นพิมพ์นะคะ องค์พระสร้างพระรุ่นปู่ท้าวอุเทนนะคะ ค่ะก็โดยการนำของท่านกิติศักดิ์เข้าครองแล้วก็ คณะชาวบ้าน ประชาชนในเขตอำเภอประจันตคามแล้วก็ ผู้ที่ ศรัทธาเลื่อมใส นะคะได้มาร่วมกัน สร้างพระนะคะ วัตถุประสงค์ก็คือ จะนำไปมอบให้กับ เหล่าทหารชายแดนที่ เป็นรั้วป้องกันประเทศชาติให้กับเรานะคะก็ต้องขอขอบคุณผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องในการจัดสร้างพระครั้งนี้ทุกท่านนะคะขออนุโมทนาสาธุบุญด้วยค่ะ ค่ะ
ขณะนี้ก็ 4 ทุ่ม 5 นาทีแล้วครับ ขณะนี้ก็ พี่ๆทุกท่านครับแล้วก็ชาวบ้าน วัดบ้านด่านสถาดมแล้วก็พี่ วาดนะครับแล้วก็พี่ทุกคนนะครับเขาก็ ทุ่มเท ทั้งกายทั้งกำลังใจนะครับสละเวลาออกมาให้ ช่วยสร้างพระ รุ่นพระภักดีเดชะท้าวอุเทนพิทักษ์แผ่นดินนะครับ โดยสมาคมท่องเที่ยวจังหวัดปราจีนบุรีนะครับเป็นผู้ สร้างครับแต่ว่าชาวบ้าน นะครับได้มาร่วมสร้างนะครับมาร่วมสร้างในครั้งนี้ครับต้องสมาคมท่องเที่ยวก็ขอขอบพระคุณทุกท่านนะครับเพื่อเร่งจะให้ได้ยอดถึง 84,000 องค์คือ1ธรรมขันธ์นะครับชาวบ้านเต็มเลยครับนี่ในเวลานี้ก็4 ทุ่มกว่านะครับคนถ่ายก็ เดินขาไขว้แล้วครับตอนนี้ครับขาไขว้แล้วครับตอนนี้ ไม่เคยนอนดึกวันนี้ครับสู้ๆครับโอ้พี่ทุกอย่างนะครับเนี่ยครับคือทุกคนนี้ มีศรัทธามากนะครับศรัทธาแบบไม่รู้จะพูดไงครับครับถือว่างานนี้ออกมานี่ก็คือชาวบ้านล้วนๆครับล้วนๆนะครับชาวบ้านล้วนๆนะครับแรงศรัทธาผู้อยู่เบื้องหลังนะครับเพื่อต้องการให้คนอยู่เบื้องหน้าให้มีความมั่นใจนะครับนี่ครับดูแรงศรัทธาของคนที่อยู่เบื้องหลังนะครับนี่คือเวลาจะ5 ทุ่มแล้วนะครับ เวลาจะ5 ทุ่มแล้วนะครับดูครับดูแรงศรัทธานะครับ ไม่มีการว่าจ้างไม่มีอะไรทุกอย่างครับมาด้วยใจมาด้วยศรัทธา หากับข้าวหาอาหารมากินกันเองนะครับ นี่คือแรงศรัทธาของชาวบ้านวัดบ้านด่านศรัทธาดมตำบลเกาะลอยอำเภอคำจังหวัดปราจีนบุรีนะครับมีทุกนะครับมีทุกตำแหน่งครับมีทั้งประธานอสม. มีทั้งข้าราชการมีทั้งชาวบ้านแล้วก็มีทั้งข้าราชการนะครับมีทั้งพ่อค้าวานิชนะครับทั้งหมดเลยครับนะครับที่นี่มาร่วมกันออกมาครับออกมาทำด้วยศรัทธานะครับ ร่วมกันนะครับ ดูครับมีที่ไหนครับนี่คือเวลานอนนะครับเวลานอนนะครับออกมานะครับ ถ้าผู้ใด ได้ครอบครองพระชุดนี้ครับรุ่นพระภักดีเดชะท้าวอุเทนนะครับท่านนะครับครอบครองท่านเก็บให้ดีนะครับเก็บให้ดีรักษาให้ดีนะครับบูชาให้ดีครับวันหนึ่งนะครับจะเป็นของหายากท่านเจ้าคุณสมเด็จโตท่านบอกว่าพระของท่านมวลสารของท่านถ้าผู้ใดได้ครอบครองไปแล้ว ก็ต้องเก็บให้ดีเพราะจะเป็นของหายากในอนาคตนะครับนึกภาพความว่าของหายากท่านต้องตีความให้ดูครับ ให้รู้ครับ นะครับของที่ว่าหายากนะครับนี่แหละครับ แล้วก็พระที่ได้รับไปครอบครองครับจะมี จะไม่เหมือนกันนะครับคือบล็อกแม่พิมพ์เดียวกันแต่ว่าจะมีการเหี่ยวหดแห้งเซ็ตตัวหงิกงอหรือยุบย่นมีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพไม่เหมือนกันนะครับเพราะว่าได้แรงศรัทธาจากชาวบ้านทุกคนนะครับจากคนบางคนก็ดูครับ คนนี้ก็นุ่มๆกดนุ่มๆนะครับแต่คนนี้ก็กดฉึกฉักฉึกฉักกดแรงครับเห็นไหมครับคือความกดแรงกดเบาไม่เหมือนกันนะครับไม่เหมือนกันพระจึงออกมาไม่เหมือนกันนะครับแล้วเวลาไปตากนะครับไปผึ่งลมนะครับก็จะมีการเหี่ยวหดไม่เหมือนกันจึงทำให้พระออกมามีการเหี่ยวหดเซ็ตตัวและมีกายภาพออกมาไม่เหมือนกันครับนี่ครับเห็นไหมครับมีสูงมีต่ำมีเบามีบางมีหนา มีรอยจับรอยย่นรอยไม่เหมือนกันครับนี่กับจึงทำให้พระที่ได้มวลสารผงโมเสสจากวัดอินทรวิหารที่ท่านเจ้าคุณสมเด็จโตเป็นผู้ปลุกเสกไว้นะครับแล้วก็มวลสารศักดิ์สิทธิ์หลายๆอย่างครับก็ได้นำมาผสมในพระชุดนี้เพื่อต้องการให้ทหารไปครอบครองแล้วเกิดความมั่นใจนะครับนี่ครับดูหนูน้อยครับนี่ครับจะ5 ทุ่มแล้วครับยังออกมาช่วย จัดพระเรียงพระตากนะครับนี่ครับหนุ่มน้อยน่ารักทุกวันนะครับมาทุกวันนะครับนี่ครับที่มาออกมาเพื่ออะไรครับ
อยากได้พระครับ
ครับถูกต้องครับถูกต้องถูกต้องนี่แหละคือคำตอบที่ว่าที่ถูกต้องที่สุดครับเพราะว่ามวลสารพระดีอะไรก็ดีพิธีดีมวลสารดีคนสร้างคิดดีนี่ครับใครๆก็อยากได้นะครับครับแล้วก็ผูกเสกที่วัด
บ้านด่านครับ
หลวง
พ่อเอียครับ
นะพระพุทธเอียวัดบันดาลศรัทธาอุดมเป็นพระที่เกจิที่มีเมตตาสูงนะครับท่านมีเมตตาสูงไม่ได้รักมักที่ชังใครมาท่านรักษาหมดนะครับ แล้วของที่ท่านได้สร้างมานะครับเป็นพระที่ท่านเป็นมวลสารหรือเป็น พระที่ท่านสร้างมาครับพุทธคุณแรงมากครับเปี่ยมล้นนะครับ นี่ครับเด็กๆทุกคนรู้หมดนะครับ ท่านเป็นพระที่มีบารมีสูงมากครับนะครับนี่ครับดูพระดูครับ ดูการทำงานครับไม่มีค่าจ้างไม่มีนะมาด้วยศรัทธาทั้งนั้นเลยครับนะครับ ครับสวัสดีครับ ครับสวัสดีครับผมนายกิติศักดิ์เข้าครอง ผู้สืบเชื้อสายพระภักดีเดชะท้าวอินเจ้าเมืองประจันตคามคนที่สอง และกรรมการสมาคมท่องเที่ยวจังหวัดปราจีนบุรี วันนี้ก็ได้มาถ่ายภาพนะครับเป็นภาพประวัติศาสตร์นะครับในการสร้างพระรุ่นพระภักดีเดชะท้าวอุเทนพิทักษ์แผ่นดินเพื่อนำไปแจกปลอบขวัญกำลังใจให้ทหารชายแดนแนวหน้านะครับ วันนี้นะครับได้สร้างพระมาตั้งแต่วันที่ 5 เดือนกันยายนถึงวันที่ 2 เดือนตุลาคม พ.ศ. 2568 นะครับวันนี้คือเป็นวัน สุดท้ายนะครับในการสร้างพระนะครับ สร้างได้จำนวนถึง 85,000 กว่าองค์นะครับคือ อยู่ในเกณฑ์ของ1ธรรมขันธ์คือ 84,000 องค์นะครับ ก็คือก็ขอขอบพระคุณ สมาคมท่องเที่ยวจังหวัดปราจีนบุรีก็ขอขอบพระคุณ ชาวบ้านชาวเมืองประจันตคามและหลายท้องถิ่นนะครับแล้วก็ขอบพระคุณชาวบ้านวัดบันดาลสถาวดมตำบลเกาะลอยอำเภอปะคามจังหวัดปราจีนบุรีวัดบ้านด่านนี้ก็เป็นวัดของหลวงปู่เอียกิติโกเป็นพระนะครับเป็นครูบาอาจารย์ที่ บารมีสูงเปี่ยมล้นนะครับท่านไม่รักมักที่ชังในสมัยก่อน คนไหนที่ตกทุกข์ได้ยากท่านก็ได้รักษาโดยไม่ได้คิดอะไรนะครับคือไม่ได้แบ่งชั้นวรรณะนะครับคือท่านไม่รักมักที่ชังนะครับ จึงเป็น แล้วก็พระรุ่นพระภักดีเดชะท้าวอุเทนก็ได้มาสร้างที่วัดหลวงปู่เอียกิติโกนะครับก็คือ ก็ได้เผยแผ่นะครับพระพุทธศาสนาให้ถึง 5,000 ปีก็ได้เผยแผ่บารมีของหลวงปู่เอียกิติโกแล้วเผยแผ่มวลสารศักดิ์สิทธิ์ของวัดอินทวิหารที่เจ้าคุณน้อยเมตตาได้มอบมาให้นะครับคือในนั้นก็เป็นผงโมเสสผงทองคำเป็นน้ำมนต์ศักดิ์สิทธิ์ผงทองคำผงโมเสสก็คือเป็นผงของท่านเจ้าพระคุณสมเด็จพุทธจารย์โตพงศรีวรคังที่ท่านได้ปลูกเสกไว้นะครับ ตั้งแต่ก่อน ในปีพ.ศ. 2514 นะครับ 2414 นะครับในสมัยนั้นครับนะครับ คือเป็นผงศักดิ์สิทธิ์ก็ได้นำมารวบรวมมาผสม ในพระรุ่นพระภักดีเดชะท้าวอุเทนพิทักษ์แผ่นดินในนี้ครับ นะครับแล้วในนี้ก็มีผงวิเศษเพลินผงเป็นพระรอดมหาวันอายุ 1,300 ปีพระสุมกออายุ 800 ปีพระผงสุพรรณอายุ 680 ปีพระนางพญาอายุ 460 ปีแล้วก็พระสมเด็จพระคังยุคต้นยุคกลางยุคปลายสร้างแต่สมัยปีพ.ศ. 2390 ถึงปีพ.ศ. 2414 นะครับแล้วก็มี หลวงปู่ทวดเหยียบน้ำเทจืดสร้างปีพ.ศ. 2497 นะครับแล้วก็มีพระวังหน้าแล้วก็มี มีพระหลวงปู่หมุนนะครับแล้วพระหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่ปีพ.ศ. 2500 พระ ของพระผงหลวงปู่เจ้าคุณเท่าเป็นอาจารย์หลวงปู่ทิมวัดละหารไร่สร้างปีพ.ศ. 2485 นะครับ แล้วก็จะมีพระ ผงเก่าของหลวงปู่สมจิตนะครับวัดบ้านด่านนะครับ แล้วก็มีเหล็กไหลพายดำแร่เหล็กไหลเงินยวงหยกแดงหยกเขียวหยกเจไดนะครับแล้วก็จะมีขวานฟ้านะครับยุคหินอายุ 3,500 ปีนะครับจึงได้บทผสมมาผสมในมวลสารในชุดนี้ครับจึงทำให้ ต้องการให้ทหารมีความประทับใจมีความเชื่อมั่นว่าพระนี้มีพุทธคุณเปี่ยมล้นนะครับ จึงได้ สมาคมท่องเที่ยวจังหวัดปราจีนบุรีจึงได้จัดหามวลสารที่เป็นมวลสารที่ มีที่ไปที่มานะครับได้มาสร้างพระเพื่อให้ปลอบขวัญกำลังใจให้ทหารแนวหน้า นะครับมีความมั่นใจนะครับนี่แหละครับ เกิดพระที่สร้างขึ้นมานี้เกิดจากชาวบ้านชาวเมืองปัจจคามหรือวัดบ้านด่านสถาดมหรือวัดหลวงปู่เอียวัดบ้านด่านนะครับนี่ครับนี่เวลานี้ก็เข้าสู่เวลากี่ทุ่มแล้วครับ ประมาณ2 ทุ่มกว่าไหมครับ ขณะนี้เวลาก็เข้า3 ทุ่มนะครับชาวบ้านชาวเมืองปัจจคามก็ได้ มีความศรัทธา ทุ่มทั้งแรงทั้งใจกายและใจบางคนก็นำอาหารเข้ามาเลี้ยงนะครับในคนหมู่มากนะครับก็ดีครับนี่ครับเวลานี้ครับคือเวลานอนเวลาหลับเวลานอนยังเอาเวลาออกมาช่วยกัน กดปั๊มพระแล้วก็ออกมาใส่ถุงซิปนะครับนี่ครับ ครับคนที่จะได้ครอบครองพระ รุ่นพระภักดีเดชะท้าวอุเทนไปนี้ครับ ทุกท่านนะครับเห็นไหมครับ เห็นไหมครับ ว่าทุกคนเขามีศรัทธาขนาดไหนถ้าท่านได้ครอบครองแล้วท่านเก็บให้ดีนะครับ พระ ของที่สร้างกันด้วยศรัทธาของชาวบ้านนะครับทุ่มเทนะครับมีทั้งเด็กอนุบาลเด็กนักเรียนมีพ่อค้าชาวบ้านและพ่อค้าวานิชและข้าราชการมาร่วมกันสร้างนะครับเนี่ยคนอยู่แนวหลังเพื่อต้องการให้คนแนวหน้าให้เกิดความมั่นใจนะครับนี่ครับนี่คือแรงศรัทธาดูไว้นะครับนี่คือแรงศรัทธานะครับ ครับ ครับ สมาคมท่องเที่ยวก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับ พระที่เกิดขึ้นได้นะครับที่สร้างขึ้นมา 84,000 องค์ครับก็เกิดจากแรงศรัทธาของชาวบ้านทุกๆท่านนะครับขอบพระคุณทุกท่านนะครับครับสวัสดีครับ
นี่ก็พระที่ตากนะครับ ตากทุกวันนะครับ ตากไว้ทุกวันนะครับ คือ 3 วันเก็บ 3 วันเก็บแล้วมาใส่ถุงซิปนะครับ ช่วยกันตากนะครับ พอตากได้ 3 วันเสร็จก็มาเก็บกันครับ คือพระทั้งหมดรวมแล้วได้
5,939 องค์นะครับ ก็ด้วยน้ำพักน้ำแรงชาวบ้านชาวเมืองที่มีศรัทธาร่วมกันสร้างพระในครั้งนี้ครับ ก็คือพระนี้ก็ แรงศรัทธาของชาวบ้านล้วนๆกับข้าราชการตำรวจทหารนะครับ ช่วยกันมาร่วมกันนะครับ แล้วก็ชาวบ้านนะครับ เด็กนักเรียนนะครับ เด็กนักเรียนพ่อค้าแม่ขายนะครับ แล้วก็ ข้าราชการตำรวจทหารและการท้องถิ่น และหลายหน่วยงานนะครับ ได้ร่วมแรงร่วมใจออกมาร่วมกันนะครับ ของ คนอำเภอเวคาม จังหวัดปราจีนบุรีนะครับ และหลายอำเภอและหลายจังหวัดนะครับ ก็ขอบพระคุณทุกท่านครับที่มีส่วนร่วมนะครับ พระที่สร้างขึ้นมาได้นี้ก็คือด้วยแรงศรัทธาของชาวบ้านล้วนๆครับส่วนมากนะครับ แล้วก็คนที่ มีศรัทธาที่มาร่วมสร้างโดยไม่หวังอะไรนะครับ ขนาดเราบอกว่าจะแจกพระให้นะครับ คือถ้า มาร่วมสร้างเกิน 10 วันหรือ 21 วันนะครับ เวลาใดเวลาหนึ่งก็ได้นะครับ คือมา 10 นาที 20 นาทีปั๊มได้ 3-4 องค์ก็ได้นะครับ คือมาครบจำนวน 10 วันเนี่ยเราก็จะให้พระนะครับ บางท่านก็ไม่ลงชื่อนะครับ แต่เราก็พยายามดูไว้นะครับบางคนไม่ลงชื่อเราก็พอถึงเวลาเราให้ท่าน ก็มา ก็ถึงมอบพระให้ท่านครับนะครับ นี่ครับคือแรงศรัทธาครับ ที่ถ่ายรูปไว้นะครับส่วนหนึ่งนะครับที่ไม่ได้ถ่ายอีกจำนวนมากนะครับ เพราะว่าเราก็ไม่มีเวลาครับไหนจะซ่อมเครื่องเช็คเครื่องไหนจะปั๊มพระไหนจะหลายๆอย่างนะครับ คือผมก็ทำหลายๆหลายๆอย่างก็คือต้องทั้งถ่ายรูปทั้งเก็บภาพทั้งดูแลทั้ง ทุกอย่างครับ เพราะว่าเราทุกคนมาด้วยศรัทธาทำด้วยศรัทธาด้วยตัวเองนะครับ คือไม่มีการเรี่ยไรหน้างาน ไม่มีการให้ทำบุญ ไม่มีการให้บูชานะครับ คือพระที่สร้างขึ้นมาก็มี ลงบันทึกไว้มีรายละเอียดไว้แล้วก็มีชื่อไว้ครับ ว่าจะ นำไปมอบให้กับทหารนะครับ ก็คือเราสร้างด้วยศรัทธาด้วยแบบชาวบ้านเราพูดแบบบ้านๆนะครับ เพราะเราศรัทธาออกมาแบบบ้านๆทุกคน เกิดมาก็ไม่เคยสร้างพระกันนะครับเราก็ได้มีส่วนร่วมกันสร้างพระด้วยมือครับ แล้วพระที่สร้างกันออกมามี 21 แท่น แล้วก็ 21 บล็อกแม่พิมพ์ก็ออกมาทุกคนต่างคนต่างกดก็ออกมาไม่เหมือนกันสักองค์นะครับ คือมีบิดมีเบี้ยวมีเหี่ยวมีสูงมีต่ำมีหนามีบางนะครับ แล้วก็การเปลี่ยนแปลงกายภาพไม่เหมือนกันทุกองค์ครับ ทุกคนก็ได้กระจ่าง ได้รู้ว่าครั้งหนึ่งในชีวิตได้สร้างพระแล้วรู้ว่าพระที่สร้างกันมาเนี่ยกดออกมาหยิบออกมาก็ไม่เหมือนกันสักองค์นะครับ เพราะว่าบางทีก็บ่นกันว่าเนื้อพระนิ่มไป พอนิ่มไปหยิบพระขึ้นมาก็มีการบิดมีเหี่ยวมีหดมีบิดมีเบี้ยวนะครับ มียุบมีย่นนะครับ แล้วก็ ต้องทำใจครับ
949
ครับพระนี้ก็ได้ นำลงไว้บรรจุกล่องแล้วก็รายชื่อนี่ครับรายชื่อ ของทุกท่านนะครับ นี่ก็รายชื่อของทุกท่านที่ได้มีส่วนร่วมนะครับได้มาลงชื่อไว้ส่วนหนึ่งส่วนหนึ่งก็ไม่ลงชื่อนะครับเพราะว่าเขาไม่ได้คิดตรงนั้นครับเขาคิดว่าจะเอาแรงมาช่วย มาสร้างด้วยศรัทธานะครับส่วนหนึ่งคนที่อยากได้พระเราก็ตั้งกฎว่าคนไหนอยากได้พระก็มาลงชื่อไว้ให้เกิน10วันหรือ21วันนะครับเราก็จะให้พระครับบางคนไหนพอวันสุดท้ายนะครับวันสุดท้ายก็ ให้เร่งวันที่เร่งนะครับก็ บางคนส่วนมากเขาก็จะไม่ลงชื่อกันครับไม่ลงชื่อกันนะครับส่วนที่ลงชื่อเราก็มีรายชื่อรายนามมีเบอร์โทรมีอะไรครับเราก็ลงให้ดูนะครับสุดท้ายแล้วก็ พระนี้ก็สร้างขึ้นมาได้ถึง 85,939 องค์ด้วยแรงศรัทธาที่มีรายชื่อแล้วรายชื่อนี้เราจะเก็บไว้ทั้งหมดนะครับเพื่อจะเข้าในพิพิธภัณฑ์ เพราะว่าครั้งหนึ่งในชีวิตเราเกิดมาไม่เคยสร้างพระกันทั้งคนทั้งผู้สร้างและชาวบ้านนะครับก็จะได้เก็บรวบรวมไว้แล้วก็ส่วนหนึ่งก็จะเอาไว้ พระที่มีตำหนิมีรอยบิดรอยเหี่ยวรอยหดรอยย่นคือพุทธศิลป์แต่ผิดอัตลักษณ์นะครับก็คือจะเก็บไว้ในพิพิธภัณฑ์เพื่อเป็นศูนย์เรียนรู้ให้เป็นแหล่งที่เทียบเคียงเพราะว่า เผื่อวันใดภาคหน้าเผื่อในภายภาคหน้านะครับมีคน มาเจอพระแบบนี้อัตลักษณ์แบบนี้พุทธศิลป์แบบนี้จะได้เข้าใจว่าพระแบบนี้ได้มีการสร้างจริงนะครับได้มีการปลุกเสกจริงนะครับ แล้วเราก็ลงชื่อไว้ครับคือ เอาขออนุญาตเอา รายชื่อลงไว้ให้ชมทุกท่านนะครับเผื่อ ท่านใด ไม่ได้มามอบไม่ได้รับพระนะครับก็คือตกค้างนะครับก็คือมารับที่บ้านหอศิลป์ จังหวัดปราจีนบุรีนะครับหรือพิมพ์เข้า Google ว่าบ้านหอศิลป์จังหวัดปราจีนบุรีนะครับตอนนี้ก็เหลืออยู่ประมาณที่จะมอบแจกให้ชาวบ้านครับที่ตกค้างอยู่ประมาณ เหลืออยู่ประมาณไม่เกิน40กว่าองค์นะครับที่มีรายชื่อนะครับที่มีรายชื่อแล้วชื่อที่แบบอ่านไม่ออกนะครับแล้วก็อยู่ไกลครับอยู่จังหวัดกรุงเทพนะครับแล้วหลายจังหวัดนะครับก็ ผมก็โทรไปติดต่อแล้วครับ ถ้าจะมารับก็โทรเข้ามานะครับ 0649599559 นะครับ พระตัวนี้ก็ไม่ไปไหนครับก็อย่าอยู่ที่นี่แหละครับมีรายชื่อท่านอยู่นะครับเพราะที่นี่เราจะมอบเก็บไว้ให้ทุกท่านแล้วครับแล้วเพราะว่าในพิพิธภัณฑ์ก็จะมีทั้งรายชื่อของท่านแล้วก็มีทั้งรูปภาพของท่านนะครับแล้วก็พระ นะครับที่ได้สร้างกันมาครับเข้าในพิพิธภัณฑ์เป็นส่วนหนึ่งนะครับคือ99องค์ที่มีรอยบิดรอยเบี้ยวรอยเหี่ยวรอยหดแล้วก็มีผิดอัตลักษณ์แล้วก็มีพุทธศิลป์เดียวกันแต่ผิดอัตลักษณ์นะครับก็เอาไว้ที่เทียบเคียงเผื่ออนาคตข้างหน้านะครับเพราะว่าเป็นพระที่หายากขึ้นมาเผื่อเป็นพระที่หายากขึ้นมาแล้วก็ คนเขาก็จะได้เอามาเทียบเคียงว่าในพิพิธภัณฑ์มีที่ แหล่งเรียนรู้และแหล่งที่อ้างอิงนะครับจะได้เข้าใจครับแล้วต่อไปก็จะได้รู้ว่าพระนี้ได้สร้างจริงนะครับจะได้ไม่ถกเถียงกันแม้แต่มวลสาร
ผงโมเสสพระผงเป็นทุกอย่างเราเก็บไว้อย่างนิดละหน่อยนะครับแล้วก็เป็นทั้งบล็อกแม่พิมพ์ครับเก็บไว้ในบ้านในพิพิธภัณฑ์บ้านหอศิลป์นะครับ ก็อยากให้ทุกท่าน แล้วก็ ผู้ใดได้พระชุดนี้ไปครอบครองครับอธิษฐานดีๆเก็บให้ดีนะครับเป็นมรดกให้ลูกหลานได้เลยครับเพราะใน องค์พระนะครับในเนื้อพระครับมีส่วนผสมของเป็นมวลสารที่หายากนะครับ
เป็นพระที่ท่านเลือกแล้ว
ท้าได้เลยว่าพระใน
ท่านเลือก
ที่สร้างในยุคสมัยเราพวกเรานี่ครับในปีพ.ศ. 2568นี่ครับหายากครับ
พระถึง
ไม่มี เกจิไหนไม่มีพระที่ไหนที่สร้างที่มีมวลสารมากขนาดนี้ครับแล้วมวลสารและมีที่ไปที่มาด้วยนะครับแล้วพิธีดี
เที่ยว
พิธีดี
ได้ไปแจกสื่อ
คนคิด
ก็มอบให้
คนสร้างคิดดี
ขึ้น
แล้วก็
ก็มีรายละเอียดอยู่ในนี้ครับ พยายามอ่านนะครับเพราะว่าลายมือทุกคน
มวลสารดีมวลสารมีที่ไปที่มานะครับแล้วก็สร้างด้วยศรัทธาด้วยแรงศรัทธาด้วยชาวบ้านเด็กนักเรียน
เขียน
ทหารข้าราชการตำรวจนะครับแล้ว
บัตรนะครับ
มีทุกหลายหน่วยงานนะครับออกมาร่วมกันสร้างด้วยศรัทธาไม่มีการว่าจ้างไม่มีการ
คือลายมือ
ซื้อขายไม่มีการให้ร่วมบุญไม่มีการ
บัตรนะครับ
ให้ทำบุญหน้างานนะครับแล้วไม่มีการเรียอะไรยบริจาคหน้างานนะครับคือสร้างด้วยศรัทธาแล้วทุกคนมาด้วยมากันเองปากต่อปากนะครับแล้วก็ไม่มีป้ายโฆษณาไม่มีอะไรเลยนะครับ
ก็ลงไว้ในกรอบ ร่วม
มีแต่ว่าผมเนี่ยลงแค่ลง YouTube ให้เชิญชวนให้นะครับแต่ว่าเขาก็ไม่มีคนเขาก็ไม่มี YouTube กันเขาก็ไม่รู้จักครับนี่คือรายชื่อครับที่ว่าให้ทุกท่านเขียนเองวันที่28 29 30 1 2ครับคือเราเร่งสร้างให้ได้ครบจำนวนแล้วก็ให้ชาวบ้านพอสร้างเสร็จก็ให้ทุกคนไปเลือกพระเอาเองที่วางตากแล้วก็เอามาเขียนชื่อตัวเองเหน็บไว้ในถุงเองทุกคนนะครับนี่คือส่วนนี้ครับจำนวนมากนะครับคือทุกท่านไม่ได้ลงชื่อครับบางท่านไม่ลงชื่อนะครับไม่ลงชื่อนะครับท่านก็
ที่ได้
เราก็ให้ท่านเหน็บชื่อเองเขียนเองนะครับบางท่านก็เขียนให้นะครับบางคนก็ไม่มีรายชื่อนะครับ
ไม่ได้ครับ
เราก็จะให้ไปก็คือจำนวนที่แจกผ้าออกไปนะครับก็คือทั้งได้มอบ
คน
ทุกท่านนะครับคือ939องค์คือเศษนะครับนั่นแหละคือเป็นพระท่มอบให้กับ
สร้าง มาสร้างี กระจ่างเลยครับว่า
ทางสมาคมท่องเที่ยวแล้วกับบ้านหอศิลป์แล้วก็
แท้
ทางที่
เขียนบล็อก
ชาวบ้านชาวเมืองที่มี
ละเอียดเป๊ะ
ได้มาร่วมกันสร้างนะครับที่มีรายชื่อครับทั้งหมดนะครับรวมแล้ว 939 องค์แล้วพระที่
พระ 80,000
สร้างได้ 85,939 องค์คือ 85,000 องค์คือมอบ
นะครับ
ทำเรื่องทำลงทะเบียนทำเรื่อง
แล้ว ว่ามวลสารนี้ก็ได้มาจาก
มอบให้กับ
เจ้าคุณเวียดนาม
แม่พักแม่ทหารแม่ทัพภาคที่1
มอบ
30,000 องค์แม่ทัพภาคที่2 30,000 องค์แล้วก็
พระ
ทหารชายแดนก็คืออีก 22,500 องค์แล้วก็ให้กรมป่าไม้
ได้นำ
1,500 องค์แล้วก็ให้ทหารพราน
ลวด
1,000 องค์นะครับที่เราตั้งใจไว้นะครับที่จะมอบให้ครับ
ท่านจะเห็นว่า
แล้วก็มีรายละเอียดที่เขียนลงไปไว้ในนี้ครับ
สมัยนี้ไม่มี
ก็อยากให้
พระที่มี
ทุกท่าน
เยอะขนาดนี้แล้วก็เป็นของที่หายาก
พอสังเขปพอเข้าใจนะครับเราสร้างด้วยศรัทธานะครับ